จากอีสานเราจะลงใต้ไปที่สงขลาช่วงนี้เนี่ยทางตะวันออกทางใต้ฮอตมากๆเพราะว่าคนหลั่งไหลไปเที่ยวทะเล
อ่า ครับ
ก่อนจะไปเที่ยวทะเลค่ะเราจะพาไปดูของดีที่จังหวัดสงขลานะคะทางจังหวัดสงขลาค่ะมีการแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลของดีเกาะยอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ธีมสมเด็จเจ้าเกาะยอค่ะงานเริ่ม สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอค่ะได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสถาบันทักษิณคดีศึกษาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะจากโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะยอเทศกาลของดีเกาะยอและประเพณีแห่ผ้าขึ้นเขากุฏิที่จัดมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยงานเทศกาลของดีเกาะยอในอดีตจะจัดในช่วงผลไม้ออกค่ะเรียกว่าเป็นงานผลไม้หวานจะจัดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะคะต่อมาค่ะเขาเปลี่ยนชื่อเป็นงานเทศกาลของดีเกาะยอส่วนประเพณีแห่ผ้านะคะก็จัดประจำทุกปีในช่วงของวันวิสาขบูชาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกค่ะเพื่อแสดงถึงความเคารพและก็ความศรัทธาต่อสมเด็จเจ้าเกาะยอค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนในตำบลเกาะยอเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับได้มีโอกาสรู้จักแหล่งท่องเที่ยวและสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของตำบลเกาะยอรวมถึงมีการบูรณาการการทำงานด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนโดยภายในมีการโดยภายในงานนะครับมีการจัดนิทรรศการของดีเกาะยอในมิติต่างๆการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนการแสดงทางวัฒนธรรมการประกวดสาวงามเกาะยอการแข่งขันทำสำรับเกาะยอการอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากบ่องอพิธีสมโภชผ้าห่มเจดีย์เขากุดการทำการรำถวายสมเด็จพระเจ้า ขออภัยครับการรำถวายสมเด็จเจ้าเกาะยอการแสดงดนตรีแสงสีเสียงจากนักร้องชื่อดังแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ
สิบแปด พฤษภาคมนี้เดี๋ยวหาเวลาว่างไปไหมคะ
ได้ครับ